ทักทายทุกท่านครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเมธี วันนี้ผมจะพาทุกท่านย้อนอดีตไปดู 10 เรื่องในประวัติศาสตร์ของประเทศอิตาลีที่คุณอาจไม่เคยทราบ เรื่องแรก อารยธรรมเอทรัสกัน เอทรัสคันส์ก่อนการผงาดของกรุงโรม บริเวณคาบสมุทรอิตาลีเป็นที่ตั้งของอารยธรรมเอทรัสคันส์ซึ่งคือผู้มีวัฒนธรรมและภาษาเป็นของตนเอง พวกเขามีอิทธิพลอย่างมากต่อวัฒนธรรมโรมันยุคแรก ทั้งด้านศาสนา สถาปัตยกรรม เช่น การใช้สุมโค้ง และสัญลักษณ์ต่างๆ เช่น ฟาเซส สัญลักษณ์แห่งอำนาจ เรื่องที่ 2 คอนกรีตโรมัน ชาวโรมันโบราณ เป็นผู้เชี่ยวชาญในการใช้คอนกรีต opus caementicium ซึ่งมีความทนทานอย่างน่าทึ่งแบบเหลือเชื่อ สูตรของพวกเขายังคงเป็นที่ศึกษาจนถึงปัจจุบัน โครงสร้างอย่างแพนธีออนในกรุงโรม ยังคงมีโดมคอนกรีตที่ไม่ได้เสริมเหล็กที่มีขนาดใหญ่ที่สุดในโลก และบางส่วนของท่าเรือโรมันโบราณที่จมอยู่ใต้น้ำก็ยังคงสภาพดีอยู่มาได้หลายศตวรรษ เรื่องที่ 3 เมืองมาเตรา อยู่ทางตอนใต้ของอิตาลีที่มีชื่อชอบซัสซี่ หรือย่านที่อยู่อาศัยแบบถ้ำโบราณ ซึ่งมีผู้คนอาศัยอยู่อย่างต่อเนื่องมาตั้งแต่ยุคหินเก่าทำให้เป็นหนึ่งในเมืองที่มีผู้คนอาศัยอยู่ต่อเนื่องยาวนานมากที่สุดในโลก เรื่องที่ 4 สาธารณรัฐซานมาริโน แม้ซานมาริโนจะเป็นประเทศอิสระ แต่ซานมาริโนซึ่งเป็นดินแดนที่แทรกอยู่ในอิตาลี เป็นสาธารณรัฐที่เก่าแก่ที่สุดในโลกที่ยังคงอยู่ โดยก่อตั้งมาตั้งแต่ปีคศ 301 มาครึ่งทางแล้วเข้าสู่เรื่องที่ 5 ครับ อาณาจักรนอร์มันแห่งซิซิลี ในช่วงศตวรรษที่ 11 ถึง 13 ซิซิลีและอิตาลีตอนใต้เคยอยู่ภายใต้การปกครองของชาวนอร์มัน คือชาวไวกิ้งที่มาตั้งรกรากในฝรั่งเศส พวกเขาสร้างอาณาจักรที่รุ่งเรือง ซึ่งผสมผสานวัฒนธรรมนอร์มัน ลาติน ไบแซนไทน์และอาหรับได้อย่างลงตัว จะเห็นได้จากสถาปัตยกรรมที่เป็นเอกลักษณ์ เช่น โบสถ์ในปาแลโม ถัดมาเรื่องที่ 6 คือการก่อเกิดสงครามเกลือ Guerra del Sale ในปีคศ 1540 เมืองเปรูจาได้ก่อกบฏต่อต้านการขึ้นภาษีเกลือของสมเด็จพระสันตะปาปาเปาโลที่ 3 ส่งผลลัพธ์คือเปรูจาสูญเสียเอกราช และถูกรวมเข้ากับรัฐสันตะปาปาอย่างสมบูรณ์ และได้มีการก่อสร้างป้อมปราการร็อกคาพาวลีนาในเมืองเพื่อควบคุมประชากร เรื่องที่ 7 โรงทคารโอเปร่าสาธารณะแรกของโลก เตอาโทรซานคาเซียโนในเมืองเวนิส ซึ่งเปิดให้บริการมาตั้งแต่ปีคศ 1637 ถือเป็นโรงทคารโอเปร่าสาธารณะที่เปิดให้คนทั่วไปซื้อตั๋วเข้าชมได้แห่งแรกของโลก ทำให้โอเปร่าซึ่งเคยจำกัดอยู่เฉพาะในหมู่ชนชั้นขุนนาง กลายเป็นที่สามารถเข้าถึงได้ของประชาชนทั่วไป มากันเรื่องที่ 8 การประดิษฐ์เปียโน เปียโนฟอร์เต้ถูกประดิษฐ์ขึ้นในประเทศอิตาลีในราวปีคศ 1700 โดยบาโทโลเมโอ คริสโตฟอรี ช่างทำเครื่องดนตรีชาวเมืองฟลอเรนซ์ ซึ่งตอนนั้นเขาทำงานให้กับตระกูลเมดิชี ในเรื่องที่ 9 คือธงชาติของประเทศอิตาลี อิลทริโคโลเร ธงชาติของประเทศนี้ได้รับแรงบันดาลใจมาจากธงชาติฝรั่งเศสในช่วงการปฏิวัติฝรั่งเศส และถูกนำมาใช้ครั้งแรกโดยสาธารณรัฐในอิตาลี ที่ได้รับการสนับสนุนจากนโปเลียนโบนาปาร์ตในช่วงปลายศตวรรษที่ 18 เรื่องสุดท้ายเรื่องที่ 10 โรงงานลิงกอตโต้ของเฟียตโรงงานลิงกอตโต้ของเฟียตในเมืองตูริน ซึ่งสร้างเสร็จปี 1923 นั้นมีความโดดเด่นล้ำยุคอย่างมาก ก็คือมีลู่วิ่งสำหรับทดสอบรถยนต์อยู่บนชั้นดาดฟ้าของตัวอาคาร ซึ่งเป็นนวัตกรรมทางสถาปัตยกรรม และอุตสาหกรรมที่ล้ำไม่มากในยุคนั้น มาปัจจุบันตัวอาคารถูกปรับปรุงให้เป็นศูนย์การค้า โรงแรม และศูนย์สำหรับการประชุมและนิทรรศการ หวังว่าข้อมูลทั้ง 10 ข้อนี้ได้ให้ผู้ชมได้ทราบมุมมองใหม่ๆ เกี่ยวกับประวัติศาสตร์อิตาลีกันนะครับ แล้วท่านผู้ชมมีข้อคิดเห็นกันอย่างไร หรือมีเรื่องเพิ่มเติม อย่าลืมเข้ามาคอมเมนต์ มาแชร์ความเห็นกันด้วยครับ ถ้าชอบฝากกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe ติดตามช่องเมทีด้วย ขอบคุณสำหรับการรับชม แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับผม
Please click like and subscribe.